เธอปกติเปิดไพ่คนอื่นใช่ปะวันนี้ลองเปิดไพ่ตัวเอง เปิดได้ไพ่วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่าจ้า เรื่องมันมีอยู่ว่าเคยเล่ากับเพื่อนๆว่าอยากวิ่งเทรลแก๊งที่นางชำนาญเรื่องการวิ่งเทรลก็ชวนวันหนึ่งฉันก็ไปเจอนี่เว้ย งานวิ่งเทรลที่ระยองก็เลยไปถามเพื่อนว่าเฮ้ยความชันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่เนี่ยมันชันมากไหมสำหรับมือใหม่อีเพื่อนที่มันวิ่งเทรลเก่งๆวิ่งเทรลประจำวิ่งร้อยโลเก่งนางก็บอกว่าชิวๆจัดเจ้วิ่งได้เลยอ่ะเรามาลองดูกันว่าไม่ชันของนางมันเป็นยังไงนะคะกับการวิ่งเทรลครั้งแรกในที่สุดก็ถึงวันวิ่งค่ะฉันก็ใส่รองเท้าฟิตเนสธรรมดาบ้านๆนี่เลยเพราะว่านางบอกว่าความชันไม่ชันมากสำหรับมือใหม่ใช้รองเท้าธรรมดาก็ได้เฮ้ยแกวิ่งแรกๆมันก็ต้อง speed หน่อยเปล่าวะ ไม่ถึงสิบนาทีเพื่อนทิ้งกูแล้วค่ะกูเดินค่ะเพื่อชมธรรมชาติเหรอเปล่าเลยฉันเหนื่อยค่ะเพื่อนฉันไม่อยู่แล้วจ้าอีที่หลังไว้ๆนั่นใครก็ไม่รู้ค่ะ
เดิน
เธอเดินมาสักพักหนึ่งก็เริ่มเข้าป่าละเมาะแล้วค่ะฉันเจอแบบร่องรอยของหมูป่าจ้า สองข้างทางจะเป็นแบบไร่มีคนทำไร่ทำสวนอยู่สักพักฉันเริ่มเข้ามาที่วัดค่ะวัดอะไรก็ไม่รู้แต่ภาวนาให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองฉันให้ถึงเส้นชัยด้วยจ้าปลอดภัยค่ะ เธอแต่ว่าสองข้างทางมันเลิศมากถึงทางจะชันแค่ไหนแต่พอมาถึงยอดเขาแล้วมันแบบเธอธรรมชาติสวยหรูดูพวกเธอเห็นริบบิ้นสีแดงไหมแสดงว่าฉันเดินมาถูกจะไม่หลงป่าเนาะ
แพง
อ่ะเนี่ยแล้วก็ไม่วิ่งแล้วก็แบบมัวถ่ายรูปแล้วก็วิ่งวิ่งชันชันลงไปลื่นหลายรอบมากค่ะนี่คือความชันสำหรับมือใหม่คันเนี่ยรองเท้ากูจะเปิดแล้วค่ะ แล้วอย่าถามวิ่งเทรลเป็นสิบโลใช่ปะแกแล้วฉันวิ่งหนึ่งโลจ้าอีกเก้าโลฉันเดินจ้าดูสิอีคนข้างหน้ามันยังเดินเลยแล้วกูจะวิ่งทำไมเนาะ เธอเห็นริบบิ้นขาวแดงป่ะแสดงว่าตรงนั้นนะอันตรายแกมันเป็นเหวฉันก็แบบอีดอกทำไมไม่เป็นสีแดงวะตอนที่ถ่ายชิวมากไม่รู้ว่าเป็นเหวถ้าถามว่าในการวิ่งเทรลครั้งนี้ประทับใจอะไรมากที่สุดประทับใจตรงนี้เลยค่ะ แตงโมเย็นๆน้ำอัดลมไม่อั้นแล้วก็ปีโป้แช่เย็นนะคะฉันชอบมาก love มากๆเลยที่บอกว่าทางไม่ชันอีดอกชันมากเวอร์นี่ปกติจุดพักมันจะอยู่ระหว่างครึ่งทางใช่ปะแต่ระหว่างทางมันเป็นป่าเขาแก เขาก็ไม่สามารถตั้งจุดพักได้เว้ย ที่เห็นชิวๆอยู่นี่ก็คือแบบเดินได้ประมาณแปดกิโลแล้วเหลืออีกสองกิโลก่อนหน้านี้ไม่ได้ถ่ายเพราะว่าเหมือนกำลังจะตายเว้ยคือหายใจหอบมากหัวใจเต้นแรงมากแทบจะหลุดจากอกเหมือนจะตาย มามือหม่งมือใหม่อะไรก่อนวิ่งได้กูงงมากกูโดนกระเทยลอกแล้วค่ะ แต่มันก็ดีตรงที่แบบระหว่างทางก็มีวิวสวยๆวิวดีๆให้น่าชื่นชมอยู่บ้าง มองลิบๆก็แบบมีความหวังแล้วก็สวนทางกับเพื่อนค่ะ เพื่อนทุกคนบอกว่าเฮ้ยอีกไม่ไกลแต่ว่าข้างหน้ามีปีนผานะ แล้วก็แบบปีนผาอะไรว่าเออคงไม่ยากหรอก และนี่ค่ะปีนผาของมึง อีดอกปีนผาเหมือนง่ายดูหมายังปีนได้แล้วกูล่ะในรูปที่เขาถ่ายออกมาดูดีมากแกอีมุมซ้ายล่างนะฉันปีนผาอยู่แต่มันดูดีเกินจริงมากในความจริงคือทุลักทุเลค่ะลื่นตกลงไปนับหนึ่งไม่ และนี่ค่ะมดกัดมือแหกแสบแผลไปหมดเลยทุลักทุเลนึง และฉันเริ่มเห็นแล้วค่ะชัยชนะอยู่แค่ปลายอุโมงค์เท่านั้นเอง วิ่งเทรลอะไรก่อน กูเดินตลอดงงมากนู่นอีกคนข้างหน้าวิ่งเหยาะค่ะ ในที่สุด ฉันก็ลากร่างตัวเองเข้าเส้นชัยได้โดยไม่ตุย รางวัลสำหรับผู้เข้าเส้นชัยก็คือมะม่วงดองและช้อนกลางค่ะ เหรียญเข้าเส้นชัยมันเหมือนชิ้นมะม่วงดองแกแล้วคือแบบมันต้องสะสมให้ได้สี่เหรียญค่ะ ใครสะสมก่อนสะสมไปเลยกูเอาเหรียญเดียวพอค่ะ คือเพื่อนกูเข้าเส้นชัยทุกคนแล้วเว้ยแล้วก็รอกูนานมาก กระเทยก็บ่นกับเพื่อนว่าเจ้กูอยู่ไหนเจ้กูตายแล้วหรือยังไม่เข้าเส้นชัยสักทีเขาจะ cut off แล้ว แล้วเพื่อนฉันอีกคนก็ไปหลบอยู่ตรงพุ่มไม้คอยเชียร์ฉันเข้าเส้นชัยจ้าสรุปว่าฉันไม่ตุยนะ เพื่อนๆที่เป็นนักวิ่งก็ชมฉันว่าเออเธอเก่งมากนี่ไม่ใช่ความชันระดับมือใหม่อย่างที่เขาว่ากันค่ะมันชันมากค่ะ สรุปก็คือกูโดนกระเทยหลอกเนาะระยะเวลาหลังจากนี้อย่าเพิ่งมาชวนวิ่งเทรลนะคะ กูโกรธค่ะ ขอพักก่อนค่ะ พักร่างค่ะ เป็นประสบการณ์ชีวิตที่ดีมากๆ แล้วก็คุ้มค่ามากๆค่ะ จากลูกคุณหนูอยู่บ้านหรูๆทิ้งชีวิตคุณหนูมาลำบากลำบนเนาะและนี่คือสภาพรองเท้าค่ะ ที่กระเทยบอกว่าเจ้มันไม่ชันใส่รองเท้าธรรมดาธรรมดาก็ได้ ใครจะวิ่งเทรลรองเท้าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นหารองเท้าดีๆสักคู่เนาะเพื่อความปลอดภัยในชีวิตค่ะ นี่ใช้รองเท้าฟิตเนสธรรมดาธรรมดา ลื่นล้มก้นกระแทกไป สามสี่ รอบค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ติดตามเรื่องราวขำๆในชีวิตกับไพ่ทาโร่ได้นะคะ ใครสนใจที่จะเปิดไพ่ดูดวงชะตาก็ทักมาได้เลยนะคะ